เพราะฉะนั้นผู้ทำบาป ก็ดีทำบุญก็ดี ผู้ทำบุญก็เช่นเดียวกัน จะทำบุญมากน้อยเพียงไร ใจเป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศล มีบุญมีกุศลมากน้อยเพียงไรใจไม่มีประมาณไม่มีขอบเขต ไม่มีคำว่าแคบเกินไปกว้างเกินไป เรียกว่าสุดเขตสุดแดนแห่งสมมุติทั้งหลายนี้ เป็นสถานที่รู้เป็นสถานที่อยู่ของใจเป็นสถานที่อยู่แห่งบุญแห่งกุศลที่จะบรรจุใจของผู้บำเพ็ญนั้นได้มากน้อยเพียงนั้น ไม่มีคำว่าอัดอั้นตันใจ ทำความ บุญงามความดีมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วหาบุญหากุศลจะเป็นเครื่องเสวยหาเป็นที่เก็บอย่างไม่มีอย่างนี้ไม่มี สร้างบุญสร้างกุศลมากน้อยเพียงไรบุญกุศลจะเต็มตื้นภายในจิตใจซึ่งกว้างขวางลึกซึ้งหาประมาณไม่ได้เช่นเดียวกันหมด แล้วผู้ที่สร้างบุญสร้างบาปมากๆแล้วการตกนรก คำว่านรกก็ไม่มีประมาณเช่นเดียวกับสัตว์ทั้งหลายที่สร้างบาปสร้างกรรมหนักเบามากน้อย สร้างมากเท่าไหร่นรกคับแคบตีบตันต้องได้ขยายนรกใหม่เช่นเดียวกับเขาขยายเรือนจำอย่างนี้ไม่มี จะทำมากทำน้อยสัตว์ตกนรกมากน้อยเพียงไรนรกก็ไม่มีอัดอั้น ไม่คับแคบที่จะบรรจุสัตว์โลกที่ทำความชั่วช้าละมกแล้วไปตกนรก ไม่มีที่อยู่อย่างนี้ไม่มี ผู้สร้างคุณงามความดีก็เหมือนกัน สร้างมากสร้างน้อยเท่าไรสถานที่อยู่ที่บรรจุก็มีเช่นเดียวกันเช่นอย่าง พื้นเพแห่งมนุษย์มนุษย์เกิดได้ทั่วไปตามกรรมของตน จากนั้นก็เป็นเทวบุตรเทวดา สวรรค์ชั้นต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นที่บรรจุของผู้สร้างบุญสร้างกรรมได้ตามกำลังของตนจะขึ้นไปเสวยผลบุญในสวรรค์ชั้นนั้นๆซึ่งไม่มีความอัดอั้นไม่มีความคับแคบในสวรรค์ทุกชั้นหากเป็นความพอดีกับกรรมดีของผู้ทำ ที่จะไปเสวยใน ที่ต่างๆเช่น สวรรค์หกชั้นมีจาตุมเป็นชั้นแรก จนกระทั่งปรนิมมิตวสาวดีเรียกว่าสวรรค์หกชั้น สวรรค์แต่ละชั้นละชั้นนั้นไม่มีความคับแคบตีบตัน ที่จะบรรจุ ผู้สร้างคุณคุณงามความดีทั้งหลายไปสู่สวรรค์ชั้นนั้น ไม่มีที่อยู่อย่างนี้ไม่มี สวรรค์ชั้นใดเหมาะสมกับผู้สร้างคุณงามความดีขนาดใดหากพอเหมาะพอดีกันในสวรรค์ชั้นนั้นๆสำหรับผู้สร้างความดีเต็มภูมิของตนที่ควรจะไปเสวยอยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆจนกระทั่งถึงชั้นปรินิมมิตวสาวดี กว้างขวางไม่มีประมาณพอเหมาะพอดีกับ ผู้สร้างคุณงามความดีที่จะได้ไปเสวยอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆเหมือนกันหมดพอดีเท่าเทียมกันหมด จากนั้นผู้ไปพรหมโลกพรหมโลกสิบหกชั้น จะเป็นชั้นใดก็เช่นเดียวกับสวรรค์ชั้นจาตุมจนกระทั่งหรือเช่นเดียวกับสวรรค์หกชั้นนี่แหละ จะไปชั้นใดก็มีความไม่มีความตีบตันอั้นตู้พรหมโลกชั้นนั้นคับไปแคบไปไม่พอ อยู่ของ ท้าว มหาพรหมทั้งหลายอย่างนี้ไม่มีเพราะผู้ไปเกิดพรหมโลกท่านเรียกว่าพรหม ขึ้นเป็นชั้นพรหมแล้วก็ไปเกิดเป็น เป็นท้าวมหาพรหม เต็มอยู่ใน พรหมโลกสิบหกชั้นอันนี้ก็พอดิบพอดีกับ ผู้บำเพ็ญคุณงามความดีที่จะไปบรรจุอยู่ โดยไม่คับแคบตีบตันถึงกับว่า ขึ้นสวรรค์แล้วถูกไล่ลงมาเพราะไม่มีที่อยู่ ไปสวรรค์ชั้นไหนคนมีบุญไปสวรรค์ชั้นไหน ที่อยู่ที่บรรจุของคนมีบุญในสวรรค์ชั้นนั้นๆไม่พออยู่อย่างนี้ไม่มี ไปพรหมโลกชั้นไหนซึ่งควรแก่บุญของตนที่สร้างไว้แล้ว แต่พรหมโลกคับแคบตีบตันไม่มีที่อยู่ต้องถูกขับไล่สายส่งลงมาอยู่มนุษย์มนา และไล่ลงไปนรกอเวจีอย่างนี้ไม่มีในธรรมของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ <coughs> นี่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ด้วยโลกวิทู ทรงรู้แจ้งเห็นจริงหมดสิ่งเหล่านี้เป็นคู่ควรกับการทำดีทำชั่วของสัตว์โลก ที่จะต้องไปตกไปอยู่ไปเสวย เสมอหน้ากันหมด ทว่านรกก็มีหลายหลุม แต่ละหลุมละหลุมก็พอเหมาะพอดีแก่กรรมชั่วของสัตว์โลกที่ทำหนักเบามากน้อยต่างกัน